ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ทหารเหล่านั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญทั้งหมดเตียงวู้เฉิงอดไม่ได้ที่จะตกใจกับจากเกราะดำทั้ง100นายในบรรดาทหารทั้ง100นายทั้งหมดนั้นอยู่ในขอบเขตนักบุญอีก5นั้นบรรลุถึงจุดสูงสุดของขอบเขตนักบุญไม่น่าแปลกใจเลยที่เล่เต๋าจะกล้าพูดว่ากองทัพดาบเหล็กสามารถใช้กลุ่มทหาร100คนทำลายล้างตระกูลลั่วได้อย่างง่ายดายนักดาบเจ้าคือผู้บัญชาการของกลุ่มนี้นายพลฉิงมองเจียงวู่เฉิงจากนั้นเขาก็มองไปที่ทหารทั้งหมดฟังนายพลฉิงกล่าวนี่คือผู้บัญชาการของพวกเจ้าเขาชื่อว่านักดาบคำพูดนี้ทำให้เกิดความสับสนในหมู่ทหารนักดาบเขาเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ของพวกเราเขายังดูเยาว์อยู่เลยเด็กเกินไปเขาอาจจะแก่กว่าพวกเรามันเป็นเพราะเขายังคงความเยาว์วัยเอาไว้การเป็นผู้บัญชาการของกองทัพดาบเหล็กพวกเขาจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดนั่นเป็นความจริงคุณสมบัติขั้นต่ำในการเป็นผู้บัญชาการของกองทัพดาบเหล็กคือการไปถึงขั้นที่สองของจุดสูงสุดขอบเขตนักบุญพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าพวกเราอย่างมากทหารทั้งหมดพูดคุยขณะเฝ้าสังเกตเจียงวู่เฉิงอย่างใกล้ชิดนักดาบเจ้าสามารถคุยกับคนของเจ้าได้หากเจ้ารู้จักพวกเขาดีแล้วเจ้าสามารถไปที่หุบเขาดวงใจปีศาจกับข้าได้นายพลฉิงกล่าวหุบเขาดวงใจปีศาจเจียงวู่เฉิงมีร่องรอยของความอยากรู้ภารกิจหลักของกองทัพเราคือปกป้องหุบเขาดวงใจปีศาจนายพลฉิงอธิบายเข้าใจแล้วเจียงวู่เฉิงพยักหน้าจากนั้นเขาก็เดินไปที่ทหารของเขาเมื่อเห็นผู้บัญชาการของพวกเขากำลังเดินเข้ามา นายทหารบางคนก็ตะโกนออกมาผู้บัญชาการโปรดดูแลพวกเราด้วยผู้บัญชาการเราจะติดตามท่านนับจากวันนี้ข้าเคารพท่านอย่างมากข้าสงสัยว่าท่านนั้นแต่งงานหรือยังเซี่ยจีอย่าให้ท่าผู้บัญชาการของพวกเราสิทหารส่วนใหญ่ล้วนมีความกล้าหาญตรงไปตรงมามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีลักษณะไม่แยแสเจียงวู่เฉิงเอ่ยทักทายอย่างอบอุ่นระหว่างการทักทายเขายังจำชื่อของทหารได้5คนพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีการบ่มเพาะจุดสูงสุดขอบเขตนักบุญทั้ง5แต่ละคนนั้นดูแลสมาชิกทั้งหมด20คนหลังจากนั้นครึ่งวันเตียงวู่เฉิงก็รู้เรื่องกลุ่มของเขาเพิ่มขึ้นนักดาบนำคนของเจ้าไปสู่หุบเขาดวงใจปีศาจกับข้านายพลฉิงที่รออยู่ข้างเขาออกคำสั่งตกลงเจียงวู่เฉิงพยักหน้าเขาออกเดินทางพร้อมกับกลุ่มของเขาทันที หุบเขาดวงใจปีศาจมันตั้งอยู่ที่ชายแดนของเขตปกครองดาบเหล็กมันเป็นหุบเขาขนาดใหญ่หลังจากมาถึงหุบเขาดวงใจปีศาจเจียงวู่เฉิงก็เห็นที่ตั้งแคมป์ขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยทหารมีเต็นท์จำนวนมากปรากฏอยู่จากจำนวนของเต็นท์เขาคิดว่าต้องมีทหารประจำการกว่า 1,000 คน คนเยอะขนาดนี้ ทั้งหมดนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญ เจียงวู่เฉิงประหลาดใจกับจำนวนของทหารในขณะนี้เขาสังเกตเห็นที่ตั้งแคมป์อีกแห่งหนึ่งบนภูเขาตรงข้ามกับที่ตั้งแคมป์ของเขตดาบเหล็กแคมป์แห่งนั้นเต็มไปด้วยทหารที่สวมเกราะสีเงินนั่นคือเจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วขณะที่มองดูแคมป์ของฝั่งตรงข้ามนั่นคือกองทัพปีกเงินซึ่งนำโดยหลอดปีกเงินนายพลฉิงกล่าวหลอดปีกเงินเจียงวู่เฉิงเลิกคิ้วของเขา นอกจากนี้เขายังรู้ว่าเขตปกครองปีกเงินนั้นอยู่ติดกับเขตดาบเหล็กและหลอดของเขตยังเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเมคาเขานั้นไม่อ่อนแอไปกว่าท่านหลอดของพวกเรากองทัพปีกเงินนั้นตั้งแคมป์อยู่ตรงข้ามกับพวกเราเขากำลังต่อสู้กับพวกเรางั้นหรือเจียงวู่เฉิงถามด้วยความประหลาดใจไม่นายพลชิงส่ายหัวและพูดขึ้นเราทุกคนนั้นอยู่ภายใต้สังกัดของมาควิสเปียวเสเวียซึ่งหมายความว่าพวกเราเป็นพวกเดียวกันเราไม่มีความคุ้นเคืองต่อกันพวกเราทั้งสองกองทัพจะไม่มีการสู้กันพวกเขามาที่นี่เพราะคฤหาสน์ถ้ำที่ปรากฏขึ้นในหุบเขาดวงใจปีศาจเมื่อไม่นานมานี้คฤหาสน์ถ้ำเจียงวู่เฉิงรู้สึกตกใจ นายพลฉิงกล่าวต่อคฤหาสน์ถ้ำถูกทิ้งไว้โดยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเมคาผู้ซึ่งแข็งแกร่งกว่าหลอดดาบเหล็กและหลอดปีกเงินหลังจากคฤหาสน์นี้ปรากฏขึ้นหลอดทั้งสองก็เข้ามาและต้องการที่จะสำรวจมันแต่พวกเขาพบว่าคฤหาสน์ถ้ำนั้นได้รับการคุ้มครองโดยค่ายกลค่ายกลนั้นทรงพลังอย่างมากท่านหลอดทั้งสองนั้นพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องรอจนกว่ามันจะหายไปเอง ตั้งแต่มันได้ถูกพบเจอค่ายกลนั้นก็ค่อยๆอ่อนแอลงอย่างรวดเร็วมันจะต้องหายไปในไม่ช้าดังนั้นหลอดแห่งดาบเหล็กจึงสั่งให้กองทัพที่หนึ่งเฝ้าอยู่ที่นี่เมื่อมันพังเราจะได้ครอบครองในทันทีบางทีเราอาจจะไม่สามารถเอามันไปได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยเราก็เริ่มการสำรวจป่าเจียงวู่เฉิงเข้าใจทันทีกองทัพปีกเงินก็คงคิดแบบเดียวกับกองทัพดาบเหล็กนักดาบนายพลฉิงมองไปที่เจียงวู่เฉิงพลังนั้นได้รับความเคารพในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันกว้างใหญ่เช่นเดียวกับกองทัพดาบเหล็กมีนักรบที่ดุร้ายอย่างมากในกองทัพของพวกเรา เจ้านั้นเป็นผู้บัญชาการและจะต้องเผชิญหน้ากับการท้าทายในบางครั้ง เจ้าไม่สามารถปฏิเสธการท้าทายเหล่านี้ได้ มันจะไม่เป็นไรหากเจ้าแพ้ให้ผู้บัญชาการคนอื่น แต่อย่าพ่ายแพ้ให้กับจ่าทหารทั่วไป มิเช่นนั้นเจ้าจะต้องถูกหัวเราะเยาะเข้าใจแล้ว เจียงวู่เฉิงพยักหน้าและเฝ้ารอที่จะได้พบกับเหตุการณ์เช่นนั้น เขานั้นกระตือรือร้นที่จะต่อสู้ โดยเฉพาะกับผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง กองทัพดาบเหล็กนั้นเต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ เล่เต๋าที่เหลือเป็นหน้าที่ของเจ้า นายพลฉิงพูดและจากไป ฮ่าฮ่านักดาบให้ข้าพาเจ้าไปดูรอบๆแคมป์นี้เถอะ เล่เต๋ากล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็พาเจียงวู่เฉิงไปข้างใน ทหารชุดเกราะดำอาศัยอยู่ 2-3 คนในเต็นท์ บางคนกำลังพูดคุยบางคนกำลังดื่มส่วนใหญ่นั้นบ่มเพาะอยู่ภายในเล่เต๋าและเจียงวู่เฉิงดึงดูดความสนใจของเหล่าทหารพวกเขาจับจ้องไปที่เจียงวู่เฉิง เขาไม่ได้สวมชุดเกราะแต่เป็นชุดคลุมสีดำเขาคือผู้บัญชาการคนใหม่ เขาดูเด็กเกินไป ผู้บัญชาการคนใหม่แล้วความแข็งแกร่งของเขาล่ะเจียงวู่เฉิงเดินไปข้างหน้าและสามารถสังเกตเห็นว่าดวงตาของแต่ละคนนั้นเปล่งประกายความทะเยอทะยาน นักดาบรอดูต่อไปเถอะบางคนจะท้าทายเจ้าในไม่ช้า เล่เต๋าพูดเสียงเบา เจียงวู่เฉิงสวมรอยยิ้มจางๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความต้องการสู้ เขาคิดอย่างคาดหวังและกระตือรือร้น มาเถอะ มาให้เร็วดี เขาอาศัยอยู่ในทวีปหนานหยางมันเป็นทวีปที่ห่างไกลดังนั้นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดจึงมีจำกัดแต่มันแตกต่างจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขามีความกระตือรือร้นในดินแดนแห่งนี้ เพราะเขาต้องการที่จะต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์นับตั้งแต่เขาก้าวขึ้นบนเกาะแห่งนี้เขาได้ต่อสู้หลายต่อหลายครั้งแต่เขาไม่เคยที่จะใช้ความแข็งแกร่งเต็มที่ นอกจากนี้เขายังไม่เคยมีประสบการณ์การต่อสู้ที่ท้าทายจริงๆเล่เต๋าและไหมฮงมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้เขาเอาจริงแต่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองก็ทำเพียงแค่ดูเชิงกับเจียงวู่เฉิงเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่ เขาปรารถนาที่จะต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดอย่างแท้จริง ในขณะที่เจียงวู่เฉิงกำลังคิดอยู่นั้นร่างสีดำก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา เขาไงล่ะ เล่ตายกริมฝีปากชายหัวล้านที่สวยชุดเกราะสีดำ ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นเพียงทหารทั่วไป ผู้บัญชาการ ห่วงฟูห่าวแสดงความเคารพต่อท่านชายหัวล้านกล่าวพร้อมกับคำนับพวกเขามีอะไรเล่เต๋าแซงทำเป็นไม่รู้เจตนาของเขาท่านเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ใช่ไหมข้าขอทราบชื่อของท่านได้หรือไม่ห่วงฟูห่าวถามข้าคือนักดาบมันเป็นความจริงที่ว่าข้าเพิ่งจะเป็นผู้บัญชาการของกองทัพดาบเหล็กเจียงวู่เฉิงตอบผู้บัญชาการนักดาบข้าเพิ่งจะเจอกับคอขวดข้าต้องการที่จะทะลวงมันดังนั้นข้าจึงมองหาผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยเหลือข้าสงสัยว่าท่านอยากจะชี้แนะกระบวนท่าข้าบ้างหรือไม่ห่วงฟูห่าวกล่าวอย่างที่ข้าคิดไว้เจียงวู่เฉิงอดยิ้มไม่ได้เขารู้ว่าห่วงฟูห่าวใช้คอขวดเป็นข้ออ้างและจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคือการท้าทายแน่นอนเจียงวู่เฉิงยอมรับการท้าทายของเขาโดยไม่ลังเลขอบคุณห่วงฟูห่าวกล่าวพร้อมกับพยักหน้า รัศมีอันท่วมท้นพวยพุ่งออกจากร่างกายของเขา มันอ่อนแอกว่าเหลยหยุนเพียงเล็กน้อย ห่วงฟูห่าวมีชื่อเสียงในกองทัพดาบเหล็กถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทหารที่อยู่ขั้นหนึ่งแต่เขาก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดและเกือบจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าขั้นที่สอง เจ้าควรระวังเอาไว้อย่าแพ้ละ เล่เต๋ากล่าวเตือนอย่างเป็นมิตรไม่ต้องห่วง เจียงวู่เฉิงยิ้มเล็กน้อยและดูมั่นใจผู้บัญชาการนักดาบชี้แนะด้วย ดวงตาห่วงฟูห่าวเปลี่ยนเป็นดุร้าย มันราวกับว่าเขานั้นเป็นสัตว์ร้าย แสดงกระบวนท่าของเจ้าเถอะ เจียงวู่เฉิงกล่าว อากาศเบื้องหน้าเจียงวู่เฉิงถูกแยกออกห่วงฟูห่าวพุ่งเข้าหาเขาเหมือนกระทิงพร้อมกับดาบหนักในมือ ดาบนั้นมีน้ำหนักมากกว่า5 ตันเป็นอย่างน้อย แสงดาบฟันผ่านอากาศทำให้เกิดคลื่นประลาดกระจายออกไปโดยรอบเตียงวู่เฉิงยืนอยู่ที่นั่นราวกับว่าเขาไม่เห็นและปล่อยให้มันปะทะเข้ากับร่างของเขา แสงดาบพุ่งทะลุร่างของเขาโดยตรง แต่มันกลับไม่มีเลือดไหลออกมา ภาพติดตา ห่วงฟูห่าวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในขณะเดียวกันสายลมก็พัดเข้าหาเขา ห่วงฟูห่าวหันหน้าไปมองและพบว่าคู่ต่อสู้นั้นยืนอยู่ข้างเขาและโจมตีเข้าที่ใบหน้าของเขา เขาเคลื่อนไหวและอ้าปากค้างปล่อยเสียงคำรามออกมาเสียงคำรามนั้นเป็นการโจมตีด้วยคลื่นเสียง แม้ว่ามันจะไม่แข็งแกร่งเพียงพอ แต่มันก็สามารถหยุดเจียงวู่เฉิงได้ชั่วครู่ จากนั้นห่วงฟูห่าวก็ใช้ประโยชน์จากมันเพื่อต้านทานการโจมตีด้วยดาบหนักของเขาเจ้าพอจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้าง เตียงวู่เฉิงพยักหน้ากับตนเอง จากนั้นเขาก็ก้าวถอยหลังในขณะนั้นเองห่วงฟูห่าวเปลี่ยนเป็นสิงโตที่โกรธเกรี้ยวและพุ่งไปข้างหน้า เขาฟันดาบของเขาขณะที่ไล่ล่า ดาบหนักนั้นเปล่งพลังอันท่วมท้นด้วยพลังแห่งสายลมและสายฟ้าเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนเป็นสายฟ้าและพุ่งทะลุท้องฟ้าได้อย่างง่ายดายคู่ต่อสู้ของเขาไม่สามารถทำร้ายเขาได้ผู้บัญชาการนักดาบท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสองท่านทำได้เพียงแค่หลบหนีห่วงฟูห่าวพูดด้วยความโกรธเจียงวู่เฉิงยกคิ้วและหัวเราะเมื่อเจ้าพูดเช่นนั้นข้าจะเลิกหนีเจียงวู่เฉิงหยุดลงจากนั้นพลังอันยิ่งใหญ่ก็รวมกันอยู่ที่ฝ่ามือของเขาและแปรเปลี่ยนเป็นกำปั้นยักษ์มันพุ่งออกมาราวกับว่าภูเขาไฟที่สงบนิ่งมาหลายพันล้านปีก็ปะทุขึ้นอย่างกระทันหันหมัดนั้นปะทะเข้ากับดาบของห่วงฟูห่าวมันทำให้เกิดพลังมหาศาลแพร่กระจายออกไป การแสดงออกของห่วงฟูห่าวเปลี่ยนไป ในขณะที่เขารู้สึกความเสียวซ่านที่แขนของเขา เฟ้ง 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 เจียงวู่เฉิงโจมตีหลายครั้งแต่ละหมัดของเขานั้นเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง เมื่อปะทะเข้ากับดาบหนักของคู่ต่อสู้ มันก็บังคับให้ศัตรูต้องล่าถอย หมัดสุดท้ายนั้นทำให้ดาบของห่วงฟูห่าวกระเด็นออกไป เจ้าแพ้แล้ว เจียงวู่เฉิงยืนอยู่ที่นั่นในขณะที่มองไปที่สู่ต่อสู้อย่างใจเย็น ทหารจำนวนมากที่เห็นการต่อสู้ครั้งนี้ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากสูดลมหายใจเย็นๆเข้าปอด เขาแข็งแกร่งขนาดไหน เขาเอาชนะห่วงปูหาวงโดยใช้พละกำลังเท่านั้นเขานั้นเหมาะสมที่จะเป็นผู้บัญชาการแล้ว เหล่าทหารนั้นชื่นชมเจียงวู่เฉิง เล่เต๋าหรี่ตาขณะที่จ้องมองเจียงวู่เฉิง ห่วงฟูห่าวนั้นมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้เกือบจะเทียบเท่ากับขั้นที่สองแต่นักดาบนั้นสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยการอาศัยพละกำลังเพียงอย่างเดียว เขาแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ข้าไม่ได้รู้สึกเช่นนี้เมื่อข้าสู้กับเขาเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจียงวู่เฉิงจะปิดบังความแข็งแกร่งที่แท้จริงเอาไว้และใช้เพียงความแข็งแกร่งของพลังลมปราณ แม้ว่ามันจะมาจากเพียงพลังลมปราณแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ยังมากกว่าผู้เชี่ยวชาญจุดสูงสุดขอบเขตนักบุญทั่วไป แต่ในระหว่างการต่อสู้กับห่วงฟูห่าว เขาไม่เพียงแต่ไม่ใช้พลังลมปราณของเขา แต่ยังใช้เพียงความแข็งแกร่งจากร่างกายดังนั้นเขาจึงแข็งแกร่งกว่าผู้เชี่ยวชาญจุดสูงสุดขอบเขตนักบุญ นั่นคือเหตุผลที่เขาสามารถเอาชนะห่วงฟูห่าวได้เพียงการใช้พละกำลัง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ